สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่ทุกคนครับผม มาพ้อกันครับผมกับบ่าวนิพนธ์พากินพาเที่ยวนะครับ มากับไผเอ่ย สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ วันนี้มากิน
นี่ครับผม ยำครับผม
แล้วก็มีน้ำ
จัดชุดเล็กมา เจ๊บอกว่า เจ๊แถมชุดใหญ่มาให้ เอ้ย จัดแซลมอนมาหนึ่งชุด เจ๊แถมยกเล็กมาให้นะครับผมหนึ่งชุดครับผม ขอบคุณเจ๊ฝนนะครับ ขอบคุณวัดด้วยนะครับผม กับน้ำยำแซ่บๆนะครับผม ร้านสวยแซ่บซิ่งเด้อนี่
อยากชิม
มีน้ำยำมาพร้อมพี่น้องเอ้ย เจ๊บอกว่าเอามาใส่อีก ให้สองขวดพุ้นนะ มา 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 มา
นี่คือกุ้ง
นี่เอาเนี่ย กินอะไร
เรากินกุ้งไม่ได้
กินแซลมอนเหรอ
อุ้ย อยากซดปูอ่ะ
เหรอ เอาซดเลย
นี่นะ มา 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 ทุกคนมากินกันนะ
มาเด้อ มาเด้อ บ่เว้าหลายยายห่างครับผม พิกัดนะผม พิกัดใหม่นะผม สำหรับเสาร์อาทิตย์นะครับทุกคน พิกัดใหม่อยู่ที่ตลาดนัดเรือบินนะครับ อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อเลย ตรงข้ามกับอะไรนะ ไทยฟู้ดอะไรนี่แหละ อยู่ตรงข้ามกับเซเว่นน่ะ
เขาใช้มือนะคะ มีทุกวัน มีทุก
มาเลย เสาร์อาทิตย์ มานี่ อันนี้ยำมาให้เรียบร้อย เอาเลย อื้อหือ
เดี๋ยว
เนี่ย เอาจานมา
ถ้าใช้มือมันก็อร่อยแล้ว
ใช้มือเลยเหรอ
มาทุกคน
ของสดๆ ก่อนอื่นต้องแก้คาวก่อนพี่น้อง
หนูกินได้เพราะว่าหนู ป.2 แล้วค่ะ อุ้ย เคยกินกุ้งครั้งแรกนะเนี่ย โอเค
ปู
ปู
เนี่ยคือบ่กินแซลมอนนี่แหม โอ้โห
แซ่บ
ขนาดยกเล็กนะทุกคน ดูดิ
ขนาด
เต็มกล่องคาราเบลเลย
เหมือนยกใหญ่ เดี๋ยว อร่อยมากเลยนะ อร่อย
แต่ว่า
พ่อหนูกินนี้ได้ไหมอะ
กินเลย
นี่เด้อพี่น้อง นี่อย่างนี้ ขอลองชิมก่อน ถ้ากินไม่ได้ก็
เนี่ยกินเนี่ย มันไม่สุก
อะไรอะ แล้วกินซั่วไปค่ะ
กินซั่วเลยเหรอ
นารินมานะคะ มากินนะคะ นารินมาเด้อ
อ๋อ บอกเพื่อน
<laughs> ร้านตัวเองขายส้มตำก็มากินก่อน จะไม่เป็นไรใช่ไหม
แซ่บ
พ่อถ้าหนูกินกุ้งแล้วมันเป็นไรใช่ไหม
หืม
พ่อหนูกินกุ้งดิบมันเป็นไรไหม
กินเลย
มันก็เหมือน
กินแซลมอนเลยไหม
กินธรรมะ แล้ว 8 ขวบแล้ว น้ำยำแซ่บมาก
แซ่บปะ
นี่ดูปูคน ไม่สองกล้องนะวันนี้ อะไร
ปื๊ดมึง ไข่ปู ปูม้าไข่
แซ่บแฮง
หืม
แซ่บ อุ้ย มันไม่มีปลาร้าแล้วอะ ใช่ปะหนูใส่ปลาร้า ปลาร้าผีพูดนะ เพราะว่าก็อยากให้มีความดี ผมก็อยากกินแซ่บพร้อม อยากกินดิบบางครั้งแต่แม่บ่ให้กิน เอาอะไรยังเด็กอยู่ค่ะ เด็กเขาไม่ให้กินของดิบก็ได้
แม่นบ่
แต่เรากินไปแล้ว ไม่ทันเลย มันไม่เผ็ด เดี๋ยวเราจะทำให้มันเผ็ดได้ นี่
ขยับของตัวเองดิ
นี่ค่ะ
นิดนึง ขยับมาฝั่งนี้ อีก
โอ้ย ขอกระดาษเช็ดชู่หน่อยค่ะ แซ่บแฮง แซ่บ
กินยาก
กินยาก
ปูเนี่ยมันกินยากพี่น้อง
สามสอง นี่มากินกันอ่ะ
แซลมอนพี่น้อง โอ้ เก๋ให้หลายอีหลีว่ะ ขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณเจ๊ฝนกับคุณวัดด้วยนะครับ แซ่บๆ ยำสวยแซ่บซิ่ง ชลบุรี บุกตลาดนัดเรือบินเสาร์อาทิตย์นะครับ
เฮ้ย เนื้อปู เราอยากกินปูมานานแล้วนะ วันนี้แบบอาจจะตัวเล็กได้
ตอนแรกอยากกินแต่แซลมอน เลยสั่งแซลมอนชุดหนึ่ง
หลังๆ มาไม่ใช่แล้ว
เจ๊บอกจัดชุดเล็กให้อีกชุดหนึ่งอีก โอ้ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณเจ๊ฝน
ถ้ามีคนเยอะได้หมดเร็วมาก
ครับ
อย่าลืมไปอุดหนุนกันเลย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ไข่หมึก มันเฮ็ดแบบใดบ้าง
ขนาด
จับกันเป็นก้อนที่ดี
อันเนี้ยมันใหญ่มาก เริ่มอิ่มแล้วเนี่ย โคตรใหญ่อะ
กับแกล้มนี่แจ๋วเลยครับ เอ้า เขาลองกินสุกดิลูก มันสุก เอากินไข่มันน่ะ ดูกินเลยนั่นแหละ หรือกินไข่นี่ ไข่แดงไหม
ไม่
ไข่แดง
เราอยากกินกระดองปู แต่มันกินไม่ได้อะ <laughs> แล้วคนกระดองปูมันกินได้ไหม เฮ้ย
กินเนี่ย
เนี่ยนะ ก็ปู
กินเนื้อมันเนี่ย ไหนว่าอยากกินแซลมอนอ่ะ น้ำยำเพิ่นมีแบบสำเร็จแบบนี้
เขาจะบอกว่าใส่ปลาร้าหรือเอาแยกอะค่ะ เขาจะบอกอย่างนี้เลย แล้วก็ตามใจตัวเอง
แซ่บพี่น้อง
โอเคพ่อ
โดนๆกินได้นึงแซ่บแซ่บ
ค่อยๆกินเลยนะ อร่อยมาก แซ่บด้วย
แต่ก่อนเจ๊เพิ่นไปออกบูธ ออกบูธตามงานตามห้างเนาะ แต่เดี๋ยวนี้เจ๊แกบอกว่ามาขายตามอีเวนต์ตลาดเหมือนเดิมแล้ว เสาร์อาทิตย์จะอยู่ที่
อะไรนะเรือบิน
ตลาดนัดเรือบิน เปิดตั้งแต่
ดู16 โมง
16.00 ถึง 3 ทุ่ม 3-4 ทุ่มนู่นแหละ ถ้าลูกค้าเยอะ ลูกค้านี่บอกเลยพี่น้องเอ้ยต่อแถว ต่ออยู่หน้าเซเว่นเนาะ คิวยาวครับ คิดเห็นสมัยตอนที่เก๊แกขายอยู่ที่ตลาดนัดบางทรายเนาะ เหมือนกันเด๊ะเลย ต่อคิวแบบนั้นแหละ อยู่ตลาดนัดส่วน ตลาดนัดเรือบินเหมือนกันครับ
เผ็ดมาก แซ่บ แซ่บไหม
ครับ
น้ำมันร้อน
ครับ เมนูที่ขายดีของทางร้านเนี่ย ยกเล็กนะครับ ยำยกเล็ก แต่ก่อนนี่เป็น ยกรถนะ ชุดใหญ่เป็นยกรถ ถ้าชุดเล็กเป็นยกเล็กนะครับ
โอ้ย น้ำตาลหวาน มันเผ็ดแต่มันแซ่บ
กินสองคนก็บ่เบิดอ่ะ ยกเล็กไง
ทุกคนแบบไม่ไหวแล้วอะ
แซ่บบ่ บ่ไหวแล้วก็พอ
แซ่บ
บ๊ายบาย
ยัง
ยังเหรออ๋อ นึกว่าอิ่มเนาะ
เหนื่อย
จักแล้ว
ครับ ดึกดื่นไม่นอนค่ะ เกิดค่ะ ไปนอน โอ้ย
กินบักม่วงอยู่ พี่แหละพี่น้อง ยูทูบเบอร์พ่อลูกอ่อน
สายกินสายเที่ยว
แซลมอน ตอนนี้เนี่ย
ด้านล่างยังไม่หมดเลยนะ
หือ
ด้านล่างยังไม่หมดเลย
ยัง แซ่บ
ขอพักก่อนแล้ว
เผ็ดแล้ว
เอ้ย ไม่กระดาษใช่ไหม ขอหน่อย สองหน่อย ก็ขอหน่อยหนึ่งหน่อย ไป ดูต่อ อันนี้กินได้ไหม
ขอโทษขออภัยพี่น้อง
กินเยอะเลย
กินแล้วมันก็เหลือเนาะ
กินเลอะเลยนะ อย่างนี้แหละ นี่คืออะไรอ่ะทุกคน
หมึก ไข่หมึก เอา กินดีๆ
เริ่มได้กินเลย นานๆทีได้กินนะคะ นานๆทีได้กินของเยอะ เยอะทุกวัน เราได้กิน ของอร่อยทุกวันเพราะว่าแบบ
แซ่บ
ไหวไหม อิ่มแล้ว แล้ว อิ่มแล้ว สมหิว
แซ่บอยู่พี่น้อง
เออ แซ่บ
อร่อยดูดนิ้ว
โอ้โหจะกินทั้งว่างอ่ะ
น้ำชาเย็นๆ เอาครับ คลิปนี้บ่าวนิพนธ์ฝากไว้นี่สักก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด Subscribe ด้วยนะครับผม ในช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์พากินพาเที่ยวนะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนนะผมกับร้านยำแซ่บซิ่งนะผม จากชลบุรีนะผม มาขายทุกวันเสาร์และอาทิตย์ พิกัดอยู่ที่ตลาดนัดเรือบินนะผม อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อเลยพี่น้องเอ้ย อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อตรงข้ามกับอะไรนะ ไทยฟู้ดอะไรเนี่ย ของที่ขายของทะเลครับผม คลิปนี้บ่าวนิพนธ์ฝากไว้ที่นี้ก่อนทุกคน สวัสดีครับ